สวัสดีครับ FC ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้มาติดตามยอดวิว Mayday Story ข้อมูลวันที่ 8 ธันวาคม 2563 12 คลิปล่าสุด Special คลิป ตามคำเรียกร้องของ FC ที่สนใจ ช่อง Mayday Story สำหรับคลิปนี้ Pkbee Lifestyle ขอนำเสนอ ความคืบหน้าของช่อง Mayday Story หลังจากที่นับหนึ่งใหม่ที่กกอก ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเดิม เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลจะเป็นเช่นไรนั้น ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก รักเหมือนเดิม FC ลุงพล ยังมาตามปกติ ให้กำลังใจ เรื่องดราม่าคือเรื่องธรรมดาที่จะเกิด ยอดวิว 4,674 ครั้ง ยอดไลค์ 696 ไลค์ คลิปต่อมา ถึงแล้ว ลุงพลมาทำอะไรที่นี่กันนะ ยอดวิว 9,285 ครั้ง ยอดไลค์ 1,300 ไลค์ คลิปต่อมา รอลุงพล อยากเห็นทุกฝ่ายยิ้มได้ เคลียร์เรื่องเงินกระจ่างแล้ว ยอดวิว 30,488 ครั้ง ยอดไลค์ 2,300 ไลค์ คลิปต่อมามีอึ้ง ลุงพลบอกเกินคาด ยอดวิว 7,251 ครั้ง ยอดไลค์ 1,100 ไลค์ คลิปต่อมา ฟังแล้วอึ้ง ทำไมลุงพลวันนี้ต้องไปวัดนี้ วันที่ 7 วันจันทร์สำคัญยังไง ยอดวิว 9,190 ครั้ง ยอดไลค์ 1,300 ไลค์ คลิปต่อมา รำวงแตก ชาวบ้านคนแห่มาต้อนรับลุงพลเยอะมาก ยอดวิว 29,363 ครั้ง ยอดไลค์ 2,500 ไลค์ คลิปต่อมา ก่อนรอบกองไฟ พี่น้ำฟ้าจัดทำปูหนีบ ป้าแตนเป็นไข้วันนี้ ยอดวิว 55,448 ครั้ง ยอดไลค์ 2,800 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพลหิวมาก หลายเรื่อง ข้าวเช้าแต่ได้กินดึก ยอดวิว 12,606 ครั้ง ยอดไลค์ 1,800 ไลค์ คลิปต่อมา ซึ้งเลย ลุงพลพูดถึงพี่น้ำฟ้ากลางงานที่บ่อน้ำผุด ยอดวิว 52,152 ครั้ง ยอดไลค์ 4,800 ไลค์ คลิปต่อมา หายาก ลุงพลรับต้นคำชะโนด 7 ต้นจากวัดมาปลูกที่ลานพ่อปู่ ยอดวิว 18,615 ครั้ง ยอดไลค์ 2,100 ไลค์ คลิปต่อมา ขนอะไรตอนดึก ลุงยังไม่ถึงบ้านเพื่อมาเอาสิ่งนี้ อีก2 ชั่วโมงถึงบ้านน่าจะตี 2ยอดวิว 6,220 ครั้ง ยอดไลค์ 881 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงได้หลับแล้ว กัปตันขับให้ขากลับ พี่จิมมี่นั่งเป็นเพื่อนยาวไป พรุ่งนี้ก็คงขนต่อ เตรียมงานบุญ ยอดวิว 3,665 ครั้ง ยอดไลค์ 755 ไลค์สำหรับการประเมินผลช่อง YouTube อัปเดตเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2563 เวลาประมาณ 20.33 น.จำนวนสมาชิก หรือผู้ติดตามช่อง 145,000 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 51,060,000 คน จำนวนการดูวิดีโอเฉลี่ย 19,800 คน คลิปทั้งหมดมีจำนวน 721 คลิป การจัดลำดับของโลกช่อง Mayday Story อยู่ในลำดับที่ 174,660 รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 3,356 บาท ค่า CPM หรือค่าโฆษณาต่อพันครั้งอยู่ในช่วง 127 บาทถึง 318 บาท รายได้พันธมิตรโดยประมาณรายเดือน 469,000 บาทถึง 1,640,000 บาท สรุปยอดจำนวนผู้ติดตาม 145,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 1,55,565 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 3,341 บาท ครับสำหรับ FC ทุกท่าน และผู้สนใจที่คอยติดตามช่อง Mayday Story ช่วงนี้ครับก็ต้องยินดีกับบ้านหลังใหม่นะครับ ยังไงแล้ว FC ทุกท่าน ก็คงจะติดตามนะครับ ช่องยูทูบเบอร์หลายๆช่อง ที่ทำงานร่วมกับลุงพลป้าแตน สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ